วีเวอร์ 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 motherfucker กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็อยู่กับผมเปาแมวแซด วันนี้เกมเมลอนเปกรา มา เอาด่านน้ำละกัน ด่านน้ำนะครับผม มีน้ำ นี่ ข้าวโพด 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 คอนแมน ทำไมกระตุกวะ อุ้ย <laughs> ฮ่า ข้าน่ะคือมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุด เข้าใจไว้ อย่า นี่ ส่งเงินมาให้หมดถ้าไม่อยากตาย อุ้ย อย่างนี้จะต้อง ตืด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  ตืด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  จระเข้ฟาดหาง ถีบหน้า อุ้ย อะไรวะเนี่ย นี่นะ อุ้ย มันยิงขาฉัน นี่นะ เยอะ อุ้ย หน่อยแน่ นี่ไง ยิงไข่ นี่ไง เฮ้ย เอาทำไมนะ อุ้ย ไม่ได้ ดมไข่ เฮ้ย อย่ามาดมไข่ฉัน นี่นะ ยิงหัว อุ้ย ในวาระสุดท้าย ถีบ หยุดเวลา ซัมวาลูโด ฉีดเซรั่มก่อน โอ้ย กระเด็นมาแล้ว โอ้ย กระเด็น โอ้ย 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 ไม่
อาหารเช้า เอาขนม เอาน้ำเปล่า แล้วก็แมสเข้ามาให้พี่เขาก่อนตอนเช้า
อื้อหือ เดียว
ได้เสื้อผ้า
ข้ามาแล้ว เดียว
ผ้าเสื้อกันหนาว แล้วก็
อุ้ย มานี่ โผล่ขึ้นมาจากน้ำอย่างกับปลาฉลาม ไม่ไง แย่ง เฮ้ย ไล่ออกไปอยู่นี่ เตะ เฮ้ย ไม่ได้
ก็มีเยอะกว่าเมื่อคืนนิดหน่อยครับผมครับ
จะฆ่าแก เตะ เออ เตะอย่างเดียวเลย นี่นะ เตะ จึ๊บ ตีลังกากลับหลัง โอ้ ไม่นะ ไม่นะ ข้าตก ไม่นะ ฉันตก ไม่ ไม่ เออ
บอกว่าอยากเห็นตอนเอาของมาให้เขา จริงๆเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยเอาของกินมาให้เขาแล้ว เอาน้ำเอาขนมแล้วก็
แกน่าจะตายแล้วสินะ
แล้วก็ให้ไฟฉาย
ใช่ ฉันตายแล้ว โอ้โห
ได้ ใช่ เพราะเราไม่
ตายแล้ว
เพราะแกใช้เทียนอยู่ ถ้ามีไฟฉายสักอันน่าจะดี แล้วก็
ฉันตายแล้ว
เอาน้ำให้แกอีกรอบนึง ก็เป็นผ้าห่มด้วย แล้วก็เสื้อไว้เปลี่ยนด้วย เพราะว่าคาดว่าแกไม่ได้ลางานมาแค่ 3 วันหรอก แกน่าจะตกงานมาครึ่งเดือนได้แล้ว
ใช่ ฉันตายแล้ว เลือดตายแล้ว เลือดออกเลย เลือดออก ย่า เพื่อศักดิ์ศรี ไม่ยอมตาย ไม่ มันมาแล้ว ใช้
เป็นไงบ้างเมื่อเช้านี้กับข้าวอร่อยไหมพี่ อร่อยไหมครับ หน้ากากที่ผมให้ไป
เอ้า ขโมย
พี่ไม่ต้องกราบ ไม่ต้องกราบ พี่ไปเอาหน้ากากที่ผมให้พี่มาก่อน ไปเอามาใส่ก่อนพี่ เดี๋ยวเรามาคุยกัน
เฮ้ย ไม่นะ ฉันจะฟื้นอีกครั้งหนึ่ง เย้ ข้ามาแล้ว โอ้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ แกมีปืนคือ เอาไม่นะ มันเป็นซอมบี้แล้ว ไม่ เฮ้ย อย่างนี้จะต้องใช้พลังฟอร์ส หยุดเวลา จึ๊บ ยา ข้ามาแล้ว ใช้พลังฟอร์ส หยุด หยุดเอาไว้ คิดว่าแค่นั้นจะกันได้เหรอ อาย ฉันซื้อ ไว้แตกเป็นบ้าเลย นี่นะ
เขาโอนเงินมาช่วยเนี่ย พี่จะกลับบ้านไหม
นี่ต้องทิ้งไป ที่ฉันจะใช้ มันต้องเป็นสิ่งนี้ต่างหาก มันขโมยปืนมาจากค่ายทหาร โดนหัวฉัน
พี่ไปทำอะไรมาถึงว่าไปฉีดยา
เย้ เย้ เฮ้ย แกควบคุม ไม่นะ แกควบคุมฉัน แกควบคุมตัวฉัน ไม่นะ แกควบคุมตัวฉันได้ยังไง แกควบคุมตัวฉันได้ยังไง ฉันต่างหากที่จะต้องควบคุมตัวแก ไม่ ทำไม แกควบคุมตัวฉันได้ด้วย ไม่ มันควบคุมตัวฉัน ข้าวโพดจะไม่ปล่อย ไม่นะ ข้าวโพดจะไม่มีวันยอมแพ้เด็ดขาดเลย ไม่นะ เย้ เฮ้ย หลบได้ ไม่ ไม่ มันเอาปืนจ่อหัวฉัน ไม่ เอ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย จังหวะดี จังหวะดีเลย ขอทอยูเนียร์ เย้ มาแล้วครับเจ้านาย โอ้ย ไม่นะ ของฉัน โอ้ย โอ้ย ไม่นะ ฉันจะต้องไป ไม่ ไม่ ฉันจะได้แกก่อนตาย
เป้าหมายเฮา เฮาຊິມາສະ ມາຫວຽດນາມ.
ย่า มาสิ นี่ฉันจะมาเล่นระเบิด ฮะ ระเบิดอย่างนั้นเหรอ โยนระเบิดไปเลย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ระเบิด ย่า ไปแล้ว เฮ้ย ไม่ หยุดกลับไป ไม่ เฮ้ย ฉันสะดุดล้ม ไม่นะ ฉันสะดุดล้ม ไปไป ฉันบินไปอย่างกับซุปเปอร์แมน นะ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 โน นะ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  โอ้ ติดไฟ ยืนบนไฟ ไอ้หนุ่มเท้าไฟ ติดไฟแล้ว ฉันมีเซรุ่มที่จะทำให้แกน่ะเป็นอมตะ อมตะเหรอ แล้ว แต่ฉันไม่เอาดีกว่า เอ้า แล้วแกจะทำอะไรกับฉัน จะทำให้แกกลายเป็นผู้หญิง เอ้ย แกทำอะไรกับตัวฉันเดี๋ยวนี้เนี่ย อ้าย หยุดเดี๋ยวนี้นะ ไม่หยุดหรอก ฉันไม่หยุดแกหรอก นี่ ดูกระโปรงหน่อยดิ ดูใต้กระโปรงหน่อย เฮ้ย ได้ แกทำอย่างนี้ใช่ไหม ชอบใช่ไหมผู้หญิงอะ ใช่ ฉันชอบผู้หญิง แล้วก็ไปดูในนรกซะ ตายอีกแล้ว โอ้ย กระโปรงสวยดีนี่ ไม่ต้อง หายไปเลย อย่า ซุปเปอร์พาวเวอร์ ควันอะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย เอ้ย เขาพูดขอเย็ดตูดหน่อย เออ ไม่นะ จะโดนเย็ดตูด เออ ตายเลย อย่า